สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องสุขุสุคนเด้อ สวัสดีค่ะ พบกับ หมอลำน้อย ชาแนล อีกแล้วนะคะนี่สิมาในรูปแบบ หน้าสดๆนะพี่น้องหน้าสดหน้าสดแฮงอืม แล้วค่อยปิดม่านก่อน กลับฮอดบ้านคือเก่านะคะ กลับฮอดบ้านก็คือเก่านะคะเฮ็ด เขาเอิ้นว่าหยังล่ะเฮ็ด บ่ได้เฮ็ดหยังคือเก่าจั่งหาฮอดบ้านนะคะ พี่น้อง แล้วก็ อาบน้ำเนาะอาบน้ำแล้วข้อยก็บ่รู้สิกินหยังแหมข้อยเบื่อเบื่อแหม ไม่รู้กินอันนี้ไหม ขนมไก่ย่างไหม มันคืออยากไหมอืม มันคืออยากไหมคะ ก็เลยว่าอืมซื้อมากินกันนะแบบนี้ คือสิแซ่บหั้นนะ ก็แซ่บอยู่ อืม เฮ็ดคือคือเฮ็ดมีน้ำจิ้มพร้อม อืม ใครคืออยาก ใครหิวดูดูพี่น้อง หิวบ่อยมากทุกคนแบบ หิวบ่อยอ่ะคือหิว อ๋อมันท้องบ่วะบ้ามันยังไม่มีแฟนจะท้องได้ไง <laughs> ตัวตัวเราไม่คุยเรื่องนี้กันนะคะ อืม ฝากเป็นกำลังใจ ฝาก กำลังใจถึงสุขุทุกคนเด้อ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ ที่กำลัง ท้ออยู่ อืม ก็สู้ๆเด้อ สู้ๆนะคะ เมื่อเช้ารถติดแฮงรถบ่ติดแฮงดอกน้ำท่วมอืม บ้าน บ้านผู้ใดน้ำท่วมเนี่ยเอา อืมบ้านผู้ใดน้ำท่วมเนี่ย บ้านผู้ใดน้ำท่วม คุณจำกทมวะ มารับหน่อยอยู่กทมนี่นี่ อืม ญาติพี่น้องคิดฮอดก็เลยว่าอืม มาอัดคลิป ลงจักหน่อยหั้นนะ อืม กลับไปบ้านกับกิจวัตรประจำวันก็คือเลี้ยงหนู เกลี่ยข้าวหนูแล้วก็ อาบน้ำนอน อืมมันมาฮอดไว มาฮอดมาฮอด หกโมง อืม แล้วมื้ออื่นก็ตื่นเช้าอีกคือเก่าจั่งซี้นะ อืม แต่กี้อะ อยู่หอก็คิดคิดฮอดบ้าน ขับรถไปกลับ ก็อยู่บ้านบัดนี้ น้ำมันแพง น้ำมันก็แพงแพง โซเลียโซเลเรื่องน้ำมันดอกเด้อ น้ำมันก็แพงคัก อยู่มาแปดปีไม่มีอะไรดีเลย จะเข้าปีที่เก้าแล้ว หมายถึงใคร หมายถึงหนูนี่แหละ อืม จังหาลง ก็เลยจะขับรถกลับบ้าน ลงพอส่ำหางอึ่งนี่แหม น้ำมันก็ได้ มันสิลงหลายๆแหน่ก็บ่ลง ลงจากเทื่อละสิบบาทนี่แหม อืม ลงเลยเทื่อละสิบบาท ลงครั้งละสิบบาทสองเทื่ออยู่ตัวเลย ค่าครองชีพก็แพงคัก อิหยังก็แพงเบิดซุอย่าง เศรษฐกิจก็บ่ดี เฮ้ยเมื่อย เด็กน้อยก็ดื้อดื้อ ผู้ใดสิจ้างงานน่ะ ผู้ใดสิจ้างงานจ้างข้อยแหน่ ผู้ใดสิจ้างงานจ้างข้อยแหน่แม่นบ่ หมอลำเสียงไหลเนาะสาวน้อย สาวน้อยหมอลำเสียงไหลหั้นน่ะ อืม ก็เหงาเนาะ คิดฮอดพี่น้อง อืม เรียวๆนะคะบ่ต้องตกใจว่าคิ้ว คิ้วหายไปไสบ่ต้องตกใจนะคะ เพราะว่า พี่น้องใน TikTok พี่น้องใน Facebook พี่น้องแท้ๆ เพื่อนฝูงเขาจะรู้ดีว่าคิ้วหายไปไหนแหม อืม เดี๋ยวจะมาลองจะมาลง เขียนคิ้วให้ดู อืม เขาถามว่าอ้วนบ่กินนะอ้วนสิคะรออะไร แต่ก็เบื่อไงไม่รู้จะกินอะไร อืม เขาเมื่อยไหมมันเมื่อยไหมก็เลยแบบ ก็เลยกินหลาย อืม ตาสิปิดแล้วไหม พี่น้องปกติ ก็สิกินอย่างเนาะโอเคพี่น้อง หมดแล้ว ขนมไก่ย่างหมดแล้วนะคะทุกคน ครับ เดี๋ยวสิขอตัวลาไปก่อนเด้อสิไปนอนจักหน้อยหนึ่งก่อนเด้อสิไปนอนก่อนเด้อคันตื่นมาแล้วแบบ อันคันตื่นนะคันตื่นยามดึกนะแล้วสิมาไลฟ์สด ใน TikTok อีกเทื่อนึงเด้อพี่น้องไปเจอกันใน TikTok นะคะมื้อนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ